คุณผู้ชมคะตอนนี้ราคาเนื้อสัตว์อาจจะถูกลงเพราะเทศกาลกินเจก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยหันไปกินผักกันมากขึ้นผักก็อาจจะมีราคาแพงขึ้นค่ะแต่ว่าจากการสำรวจของกรมการค้าภายในเขาพบนะคะว่าช่วงกินเจปีนี้ราคาผักถูกกว่าปีก่อนเฉลี่ยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะซึ่งในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่หนึ่งที่คึกคักแล้วก็มีชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียเดินทางมาร่วมงานเทศกาลกินเจจำนวนมากค่ะ รถบัสนำนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมาร่วมเทศกาลกินเจตามศาลเจ้าต่างๆในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะศาลเจ้าโรงเจก็เต็มไปด้วยผู้คนค่ะที่ปรึกษามูลนิธิโรงเจเต่าบอเกงหาดใหญ่บอกนะคะว่าปีนี้ทั้งมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะถือศีลกินผักกันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คาดว่าตลอดทั้งเก้าวันในเทศกาลนี้จะมีเงินสะพัดนับร้อยล้านบาทค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปกินเจภูเก็ตตรังนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คนต้องมาแวะที่ตะบกเกง แวะที่หาดใหญ่ก่อน อย่างเช่นมาเรเขาจะมาไหว้พระตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเขาจะรับผ้าเหลืองผูกมือไป แล้วเขาก็จะไปกินที่ภูเก็ตตรังต่อไป แต่ว่าวันกลับวันสุดท้ายของเขาเขาต้องมาแวะรับ เอาผงธูปจากที่โรงเจตะบกเกงหาดใหญ่นี่ค่ะกลับไป ทุกครั้งที่เขาจะมาช่วงเก่าหวงเจนี่นะคะ
ส่วนที่วัดโพธิสัตโตเจ้าแม่กวนอิมเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะชาวไทยเชื้อสายจีนพร้อมใจกันแต่งชุดขาวร่วมทำพิธีเปิดงานเทศกาลกินเจนะคะนายกเทศมนตรีเมืองเบตงคุณสกุลเล็งลักกุลบอกนะคะว่าเป็นประเพณีที่ทำกันมาเป็นเวลาช้านานค่ะช่วยกระจายรายได้ในท้องถิ่นรวมไปถึงการท่องเที่ยวในจังหวัดก็คึกคักมากขึ้นด้วยนะคะส่วนที่ระนองมีพิธีเปิดงานประเพณีถือศีลกินผักภายใต้แนวคิดสานสายศรัทธาสองแผ่นดินไทยเมียนมานอกจากส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ยังสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพลเมืองตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศด้วยนะคะทีนี้ต้องถามทั้งสองท่าน
ครับ
กินเจกันหรือเปล่า
คุณวีริศก่อนเลยครับ
<chuckles> อ่ากินครับแต่กินบางมื้อเอาที่สะดวกเรา
เหมือนผม
ใช่ไหมคะ
อา
ครับ
อ่าคุณเชอสาร
บางมื้อเหมือนกัน เมื่อวานนี้กินไป หนึ่ง มื้อถ้วน
ค่ะเขาบอกว่าราคาอาหารเจแล้วก็ผักสดปีนี้เนี่ยค่ะกรมการค้าภายในเขาไปสำรวจอย่างที่ตลาดยิ่งเจริญกรุงเทพพบนะคะว่าผักหลายชนิดเนี่ยมีราคาปรับลดลงเฉลี่ยห้าบาทต่อกิโลกรัมเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะอย่างเช่นผักคะน้าจากกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทถ้าคุณผู้ชมไปซื้อก็จะเหลือประมาณสามสิบบาทแต่ว่าต้องบอกนะคะว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ตลาดยิ่งเจริญว่าเป็นบางพื้นที่นะคะที่ไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างอาจจะถูกกว่านี้
ครับ ครับ
พูดคุยกับพวกเราได้นะคะคุณผู้ชม ถั่วฝักยาวค่ะจากกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เหลือ สามสิบห้า บาทกะหล่ำปลีจากกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ปีนี้กะหล่ำปลีนี้น่าสนใจเหลือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ยกเว้นผักบุ้งนะคะที่ราคาเท่ากับปีที่แล้วที่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เป็นข้อมูลจากกรมการค้าภายในเข้าไปสำรวจมานะคะสำหรับราคาอาหารเจปรุงสำเร็จขายเมนูละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท แต่ว่าก็มีบางร้านเหมือนกันขายในราคาถูกค่ะ อย่างเช่น สามถุงร้อยบาท หรือว่าซื้อแกงสองถุงแถมข้าวฟรีคุณเชอสารเจอบ้างไหมคะ
อืม ผมเจอแต่ สามถุงร้อย เป็นกับข้า
เออ
<chuckles>
วนะคุ้ม
ครับ
จูงใจอะทำให้เราซื้อสามถุงไปเลยนะคะ
จูงใจ
อืม
<chuckles> กินได้ทั้งวัน
ค่ะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าสมาคมการค้าตลาดการค้าส่งสินค้าเกษตรไทยก็ได้มีการประสานเชื่อมโยงผักจากแหล่งผลิตต่างๆเข้ามาเสริมในช่วงเทศกาลกินเจนะคะทำให้ราคาผักนั้นไม่ได้แพงมากนักยกเว้นผักสดบางรายการที่อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในระยะก่อนหน้านี้นะคะสำหรับเงินสะพัดในช่วงเทศกาลกินเจค่ะถ้าภาพรวมค่ะของทั้งประเทศเนี่ยทางหอการค้าไทยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมีการประเมินนะคะบอกว่า
ครับ
เงินน่าจะสะพัดสักประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทสะพัดยัง
ครับ
อืม
ไงบ้างคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าจากภาพเนี่ยคนก็จะมาเดินทางท่องเที่ยวทำให้ตามสถานที่ศาลเจ้าเนี่ยมีความคึกคักกันมากขึ้นธูปที่ซื้อไปไหว้เจ้าเนี่ยก็
อืม ครับ
อืม
ขายดีมากขึ้นหรือว่าชุดสีขาว
ครับ
ที่ใส่กันแล้วก็ไปร่วมงานเทศกาลกินเจก็ต้อง
ก็ต้องซื้อ
อืม
ซื้อแล้วก็ค้าขายได้ดีขึ้นนะคะนี่คือไม่นับรวมผักต่างๆที่ก็ต้องกินกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าในกรุงเทพมหานครค่ะทางด้านศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าเฉพาะกรุงเทพนะคะใครไปที่เยาวราชเมื่อวานนี้จะเห็นว่าคึกคักเลยนะคะคุณผู้
ครับ ครับ
อืม
ชมเงินจะสะพัดอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านบาทนะคะ
โอ้โฮ
ครับคือจากที่คุณสิริมาเล่ามาเมื่อสักครู่นี้ อย่างน้อยทำให้ผมได้คำตอบอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี้ผมไปลองเดินสำรวจตลาดเจดู
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็สังเกตว่าแต่ละร้านเนี่ยมีเมนูที่ทำจากกะหล่ำค่อนข้างเยอะ
อ
อ่
ปี
า
า
นี้เยอะแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ
ครับ
อย่างเป็นลักษณะของกะหล่ำตุ๋น
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อ่ามีการยัดไส้ด้วยโปรตีนเกษตร
อา
อืม
หัวหนึ่งเนี่ยคือ สามสิบห้า บาท แล้ว
ครับ
ค่ะ
หัวใหญ่มากอ๋อ คุณสิริมารายงานบอกว่าปีนี้กะหล่ำราคาถูก
อืม
ใช
อ๋
่
จาก สี่สิบ
อ
เหลือ ยี่สิบ บาท ถึง ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม อันนี้อาจจะเป็นขายปลีกด้วย ถ้าเกิดว่าซื้อมาเยอะๆ อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไปว่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดึงดูดเหมือนกัน
อืม ใช่
บางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจกินเจ แต่พอเดินเข้าตลาดปุ๊บ
ครับ
อุ๊ย แกงสามถุงร้อยอ่ะ
บรรยากาศพาไป
โอ้สามถุงร้อย
สามถุงร้อยบรรยากาศพาไปคนต่อคิวกันเยอะ เราก็ต้องไปต่อคิวสักนิดนึง
ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างถ้าเป็นเต้าหู้ทอดชิ้นละ
อ่า
อืม
สิบ บาท สามชิ้น อ่า สิบ ชิ้น แถมฟรีอีก สอง ชิ้นแบบเนี้ย
อา
ต้องซื้อสิบชิ้นไปเลย
อ่ะ สิบ ชิ้นสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
<chuckles>
สรุปแล้วกินเจได้ทั้งวันเลย
อย่างแกงถุง อ่าแกงถุงสาม
ครับ
ครับ
ถุงร้อยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบวกจริงๆเนี่ยค่ะก็จะแพงกว่าสักประมาณห้าบาท
อ่า
อืม
ก็ต้องซื้อทั้งสามถุงจะได้ลดไปห้าบาทไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่าส่วนคุณผู้ชมนะคะบอกว่ากินเจหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าไม่ได้กิน
ใช่ ครับ
คุณผู้ชมบางท่านบอกกินมังแต่กินมังทุกอย่าง
อ่า
อ๋
กินทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ อา